สาม คำสาปที่ตามหลอกหลอนจากอดีต หนึ่ง คำสาปของมุมมองในกระจก ในยุคโบราณ มีเรื่องเล่าถึงการสาปแช่งที่เกิดขึ้นจากการมองกระจกศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์ในประเทศจีน เมื่อใครก็ตามที่มองกระจกนี้จะได้รับคำสาปให้พบกับการมองเห็นอนาคตที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ ทุกคนที่เคยมองกระจกนี้จะต้องเผชิญกับภาพร้ายแรงของชีวิตตนเองในอนาคต จนกระทั่งเสียสติหรือว่าฆ่าตัวตาย โดยที่ทุกคนที่แตะกระจกนี้จะต้องจบชีวิตในช่วงเวลาเดียวกันนั้น แม้ในเวลาปัจจุบันหลายคนที่เจอกระจกนี้ในพิพิธภัณฑ์ก็ยังคงหลบหนีไม่พ้นคำสาปนี้ สอง คำสาปของการบูชาเทพเจ้าแห่งความมืด ในแถบเม็กซิโก มีตำนานของชนเผ่าที่บูชาเทพเจ้าแห่งความมืด และก็การสังเวยชีวิตให้กับเทพเจ้านั้น โดยการฝังเครื่องรางหรือว่าอัญมณีไว้ในดิน ในบางกรณีผู้ที่พบเครื่องรางนี้ และก็ลักขโมยไป จะโดนคำสาปที่ไม่สามารถจะหลีกหนีได้ ทั้งชีวิตจะต้องถูกหลอกหลอนด้วยความฝันร้ายๆ และรู้สึกถึงการคุกคามจากเทพเจ้าแห่งความมืด จนวันสุดท้ายของชีวิต ชาวบ้านที่เคยลักขโมยเครื่องรางไปมักจะพบว่าตัวเองนั้นถูกภัยพิบัติหรือว่าอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันติดตามเสมอ อันดับที่สาม คำสาปแห่งรอยเท้าปีศาจ เรื่องเล่าจากตำนานโบราณในประเทศไทยที่เกี่ยวกับปีศาจที่ทิ้งร่องรอยไว้ใต้ทางเดินในป่า เมื่อใครก็ตามที่เดินผ่านรอยเท้านั้นจะถูกคำสาปให้ต้องเป็นทาสของปีศาจตลอดชีวิต เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่ผู้คนไปละเมิดสุสานของปีศาจโดยที่ไม่รู้ตัว ทำให้เกิดคำสาปที่ตามหลอกหลอนผู้ที่เดินผ่านไปในปีต่อมา มีรายงานมาว่าผู้ที่ถูกคำสาปจะเริ่มมีอาการผิดปกติในร่างกาย อย่างเช่น ตาเปลี่ยนสี และก็มีเสียงแปลกๆที่มาจากตัวเอง จนกระทั่งพวกเขาถูกนำตัวไปล่อลวงในป่าทึบโดยปีศาจตัวนั้น เรื่องราวคำสาปเหล่านี้ถือเป็นการเตือนให้ระมัดระวังการละเมิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เครื่องรางจากอดีต พวกมันไม่ใช่แค่ตำนาน แต่บางครั้งก็อาจจะเป็นคำสาปที่ยังคงหลอกหลอนจนถึงทุกวันนี้ก็ได้